สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูเจ้าบริสกัน อ่าแต่บริสในครั้งนี้ครับผมใช้ปืนไฟ สี่ อันเลย แต่ว่ามันก็ดูแปลกๆนิดนึงครับผม อันนึงมันจะแบบเลเวลสี่ เอ็ม เค สอง เท่านั้นเอง สำหรับเจ้าปืนไฟนะครับผมมันได้ buff ขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นปืน tier สามใช่ไหมสีม่วง damage จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ครับผม ตอนนี้ เอ็ม เค สาม นะ มันยิงวินาทีหนึ่งประมาณ ยี่สิบ นัดครับผมก็เอา ยี่สิบ คูณเข้าไป ปืนไฟเนี่ยผมว่ามันเป็นปืนที่แรงมากๆเลย แต่ว่ามันยิงยากมากๆเช่นเดียวกัน เป็นปืนที่ยิงยากที่สุดในเกมเราก็ว่าได้นะ โอ้โหเฉพาะฉะนั้นครับผม มันต้องแบบเล่นเหมาะๆกับสายมุดมุดสายที่ยิงใกล้ๆครับผม เราก็ต้องมาลองดูกันสำหรับนักบินครับผมก็จะใช้แครฟเลย บริดครับผมเวลาใช้ skill เนี่ย มันจะไม่มีโล่นะ แต่ว่ามันจะต้านทานเข้ามา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าลด damage ลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม skill ต่างๆก็ตามนี้เลย ดังๆนิดนึง <laughs> โอเค สำหรับโมดูลที่ใช้นะผมก็จะใช้นี่เลยครับผม Nuclear Amplify แล้วก็ Immune Amplify สองลูก เพื่อแบบโดนยิงเยอะๆแล้วแบบอ่ามีป้องกันเอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเลือดเยอะขึ้นครับผม น่าจะรอด น่าจะรอด <laughs> โอเคกันเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้าบริดที่ใช้ปืนไฟที่ได้ buff มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเล่นดีขึ้นหรือเปล่า ไปกันเลยครับผม ว้าวมีจุดสัญญาณครับผม ไปกันเลยสกายรอด อย่าบอกนะว่าจะลิ โอ้ยตายตายชีวิต แล้วคุณดูมาฝั่งนี้เข้ามาตั้งหลายตัว แล้วดูเรามา แล้วดูเรามาดิ โอ้โห เชื่อเขาเลย แหมไม่ได้มาแหมเสนอหน้า เสนอหน้า มาเอาเสาบ้านก่อนแล้วทีนี้มันจะมาเสนอหน้าเอาโถ มาครับ จัดมาติด last stand ไปก่อนครับโอ้นี่ก็สกายลอส กูก็โหเพียบเลยว่ะสมัยสกายลอสเป็นฮิตกันเดี๋ยวไปให้เฮ้ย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  เรียบร้อยไปเฮ้ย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 เอาจริงเอาจริงมานะ <laughs> สกายลอสเพียบเลย แล้วก็ไม่คุมเสาด้วยนะ คือแบบ เฮ้ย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  อะไรวะ เอา โอ้ ยานแม่ลงไปก่อนครับ เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย Nether มาเอาเอาเอา เฮ้ย ไม่อะไรของมันเนี่ยฮะโหแล้วเสานี้ก็จะเสีย โอเคครับผมติดล้าไปก่อน เอาดิช็อตเข้ามามาดวลกันมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เร็ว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  ว้าวโอ้ยโดนลูกหลง <laughs> คือที่เพิ่งคิวเลยทีเดียว มาจ้าเป็นเลียครับผม นี่แหละนี่แหละมันแบบจัดการแทงดีจัดการแทงดีมันเจาะแทงได้ดีนะดูเลย ตัวนี้อะไรเอ่ย อันแน่อันแน่เฮ้ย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  โอเคครับ รอโล่หมดก่อนนะนานนาน ล็อกไว้ก่อนได้ไหม โอ้โหลูกซองมาตะกี้มันโดนตะกี้มันโอ้โหว้าวลูกซอง ยันแม่ลงไปก่อนครับ บินแล้ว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  นั่นไง เขา reflect ครับ อุ้ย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 อ่ะโดนไปโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยเสาเสร็จเลย โว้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 ไม่ทันละไม่ทันละ เฮ้ยทายได้ว่ะโดนลด damage ไป โดนลด damage ไอ้ล่วงเลย อือหือ นี่ต้องเอาไททันด้วยกันแล้วครับผมไม่ไหว ปลายไปครับ เอาเด้เอาเด้เอาเด้มายันแม่ลงมา เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะเสาเสียอะไรตัววิ่งเมื่อกี้ไปไหนแล้วล่ะฮะที่เจอเจอกันเยอะๆบลายไปก่อนครับเรียบร้อย แล้วยังไงอ่ะเราบินแล้ว <laughs> โอ้โหโลขึ้นมามา ยันแม่ลงไป เสร็จครับ โอ้โห ทางนี้ทางนี้ทางนี้แองเกอร์แองเกอร์ มา โอ้ มาเลยครับบลายไปดิอ้าวหายตัวแล้วก็บิน จะยากอะไร ไอ้นี่ก่อนเลยครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ฟาร์มนี้ไม่เอาไม่เอามันแรงมันแรงเดี๋ยวมันแรง โอ้ ว้าวโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนเป้า โอ้ยสุดยอดอะเปลี่ยนเป้าอีกแล้วอะ Nether ครับ เฮ้ยต้องได้ดิวะเราต้องได้คืนดิเราต้องชนะดิ โว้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  ล็อกไว้ก่อนครับ โอ้โหเต็มเลย อย่างเยอะเลยว่ะ โอเคที่เสานี้เราเราเราไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ เราจะต้องไปเอาเสาทีนี้ถ้าเกิดมันไม่มานะเว้ย <laughs> เฮ้ยอาเธอร์อาเธอร์เฮ้ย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 โอ้โหลูชาดอมา ว้าวเสร็จกัน หลบก่อนครับ เฮ้ยเหลือเสาเดียวแล้วอ่ะเหลือเสาเดียวแล้ว นื้อนื้อ <laughs> โอ้ยติดโอ้โหว้ายล่วงเลย งั้นเราต้องเอานี่นี่แหมมันจะมาเนียนเอาเสานี่เหรอ ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยอ๋อโนเดนครับ อุ้ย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  มีเอสเปียอยู่ข้างล่างมาด้วย แล้วเอาแล้วเอาแล้ว มันดิอย่างเงี้ย ล็อกไว้ก่อนครับ เราก็หนีก่อนหนีก่อน เพิ่มพลังเล็กน้อยครับผม ก็มาดีก็มาดี โอ้โหจะได้ไหมเนี่ยฮะจะช็อตไทยไอ้นี่เข้าไหมเฮ้ยเฮ้ยเสาเสาเสานี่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 สกอร์เปียนเหรอสาม สอง เอานี่ก่อนครับไม่ เยสนะโอ้โห นะก็ไม่ใช่เล่นเล่นไม่ใช่เล่นเล่น แม่เกือบไปเสียเสาสี่เสาห้าเสา ดีนะพี่กลับมาชนะได้ โอเค สุดยอดครับผมเพื่อนเราว้าว รู้จุดสัญญาณครับเปิดด้วยบลิสเลย เออเออ หวังว่าเพื่อนเราจะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไป ไปช่วยเพื่อนดีกว่าอ้าวมีคนไปช่วยแล้วครับ โอเค โอ้โห ตึมอ่ะอย่างเยอะอ่ะแล้วเราจะรอดไหมอ่ะ เฮ้ยแล้วเราเข้าเสากลางโอ้โหเพื่อนเราไปนู่นเลยเหรอเอาจริงเด้เฮ้ยแองเกลอร์เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแองเกลอร์ครับ ว้าว อู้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  โอ้เฮ้ย แรงนะ แรงนะนี่นี่เอาไฟไปกิน burn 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 เรียบร้อยวู้เต็มเลย มากันทั้งทีมมันไอ้ไอ้น้ำไอ้แดงเนี่ยฮะ อ่าไอ้นี่ไอ้นี่จะตายแล้วครับผม จัดไปครับ เรียบร้อยโอ้สกายรอสครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยมา มา ไอ้ลาวนามาแล้ว ว้าว ว้าวเฮ้ยไฟ ไฟ ไฟเหมือนกัน ไฟมา burn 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 ยานแม่ลงไปก่อนครับผม โอ้โหโว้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  โอเค มา เรียบร้อยไหมเสร็จไปสกายร้อยตัวครับ โอเคเฮโลขนาโลขนานะโลขนานะ โอ้โอโอ้โอโอ้ burn ไปก่อนครับผม เฮ้ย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 ตัวนี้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 อ้าว โอเคงั้นเราก็ไปแบบเนียนๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหม ไปครับผมจัดไปหู นั่นไงเจอ spear ด้วยครับหืม นานนานมาอีกมาอีก Seraph Seraph ว้าวว้าวหิวก่อนหิวก่อน ว้าวเรียบร้อยไป อือหือ Seraph เฮ้ยตัวอะไรเอ่ยลงหวบหวบเลย โอ้ยไอ้ดีเครเนี่ยดีเครเนี่ย ไฟแรงๆเอาเอาเอาโอเคต้องยิงดักไว้ก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยยิงยากนะบอกเลยว่ายิงยากจริงๆ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลำโพงโอ้โห นั่นไงนั่นไงนั่นไง ว้าว อยู่ก่อน นี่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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหลงวบลงวบแต่เขาก็จ่อไง โอ้โดนหนืดครับโดนหนืดสวยแล้วสวยแล้ว ว้ายร่วงเลย ไปเข้าเสากลางกันไหมอ่ะโอ้ศัตรูมาแล้ว เพื่อนเราต้องเข้านะต้องเข้านะ โอเคไปลุยครับ วู้ฮู้ วู้ฮู้เนี่ยโอ้คือเพื่อนเราเก่งเจ๋งเจ๋งแต่ว่าแต่ว่าศัตรูก็มาเพราะว่าแต่ก็ลุมลุมมาอย่างเงี้ยครับมันดิ อือหือ ว้าว สวยแล้วครับโอเคเพื่อนเราไปเสาบ้านเขาด้วย โว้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  โอ้ยโดนล็อกครับผมเสร็จแน่เลย เสร็จแน่เลยฮิวก่อน อ่าอ่าอ่าเพื่อนเราจะโอเคได้แล้วครับ ไปเพื่อน let's go เราต้องไปจัดการไอ้นี่ก่อนครับผม Angler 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 burn ไปก่อน burn ไปก่อน ว้า เอาเสาไปปึ๊บ ปึ๊บช็อตไปช็อตโอ้โหโอเคปืนเราก็แดงด้วย ปืนเราแดงด้วยอ่าถอยถอยถอยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย โอ้ shit shit นั่นไงบรายไปแต่ก็เฮ้ยไฟได้อยู่นะไฟได้อยู่นะ ไฟมันแบบ ใหญ่ๆบวมๆเลยนะดูดิ โอ้ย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 สามสองหนึ่งยิงไป โอเคเฮ้ยอีกแล้วเหรอ skill เออเต็มบ้านเลยโอ้โห มาครับ โอ้ไทฟอนไทฟอน ก็ burn ไป burn โอ้โห ไม่ขึ้นไม่ขึ้นสามสองหนึ่ง อ๋อมามา มาเลยเจอจ่อขนาดนี้ปุ๊ช โอ้โหเต็มบ้านเลยเต็ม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  โอเคครับ ว้าว เร็ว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  burn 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 เข้าไป ว้ายโอ้ติดล้านแล้วก็ได้ล่วงก่อนอ้าวเฮ้ย มัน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 ก้ำกึ่งนะหรือว่าตอนนี้ปืนมันแรงอะนะผมไอ้บิดแต่ก่อนเว้ยมันมันต้านทาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะตอนที่นักบินคล้ายออกมาใหม่ๆครับผมแล้วนักบินก็โดน nerf โดน nerf ลงมาเรื่อยๆจนเหลือป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองตอนใช้ skill เพราะว่าเจ้าบลิดเนี่ยผมมันใช้ความเร็วแล้วก็มันก็มี skill พุ่งขึ้นไปเพื่อลด damage ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ครับผมปืนโค้งปืน spear อะไรอย่างนี้มันส่องมาจากไกลๆไงโอ้โหก็เจ็บปวดนะแล้ว Angler ครับผมก็ทำให้เจ้าบลิดมัน blind ล็อกเป้าหมายไม่ได้แต่ปืนไฟก็โอเคก็ยังดีมันก็อยู่ในระดับเดียวกันเหมือนเครปีครับผมเวลา blind ไปหรืออะไรไปก็สามารถยิง Angler ได้ไอ้ปืนไฟนี่ก็เหมือนกันครับผมสี่กระบอกนะบอลบานยังไงก็โดนโอ้โห แล้วปืนไฟครับผมเป็นปืนที่สามอัพถูกด้วย แล้วมันก็มีความแรงพอสมควรแต่ว่าปัญหาก็มันคือยิงไม่โดนไง <laughs> ยิงไม่โดนยิงยากมากครับผมถ้าเกิดอยู่ในระยะสามร้อยเมตรสามร้อยห้าสิบสุดสุดสุดทางอาวุธเลยนะ ไม่โดนเว้ยโอ้โหหุ่นเร็วๆล่อนแบบ ยิงเซราฟยิงเครปีอะไรพวกนี้ไม่โดนเลย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยแต่ถ้าเกิดใกล้ๆนี่พอได้อยู่นะ โอเคโอเคยังไงก็คอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่าจะปืนไฟเนี่ยเพื่อนๆยังใช้อยู่หรือเปล่านะเอ้ย เหนื่อยเลยสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย เจ็บปวด